สวัสดีครับ พบกันเจียมตองที่เก่านะครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้สิพามาใส่กงบั้งไฟตะไลนะครับผม กงไฟตะไลอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับเซียนตองสิวัดหาระยะกลางตัวนี้นะครับ วัดหาระยะกลางแล้วเซียนตองสิเอา ฝั่งที่ตอกก่อนนะครับ ฝั่งที่อัดก่อนนะครับ เป็นฝั่งจุดนะครับ เราก็ทำการมาร์กไว้นะครับนี่ขีดเส้นไว้ เป็นฝั่งจุดนะครับ เสร็จแล้วจะเอาเทปกาวน้ำนะครับผมมาพันก่อนเลย เทปกาวน้ำ พันเยื้องๆไป ฝั่งทางที่เฮาสิจุดนะครับ พันไล่ให้ดีๆครับผม ต้องใช้ประมาณ เกือบยี่สิบรอบพุ่นละครับยี่สิบรอบพุ่นละ พันนั่นนี่ อ่ะ พันให้ดีครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว กงนะครับ กงให้เอาผ้าเทปนะครับมาต่อ ให้พัน ให้เอา ตัวกงเนี่ยคบกันเข้ามาประมาณจัก สองเส้นหรือสองเส้นครึ่งนะครับ เราก็วัดระยะของกง ให้มันกลมนะครับ ครับ ฝั่งกงต่อเซียนต๋องสิเอาไว้ฝั่งจับนะครับ วางลงไป กึ่งกลาง ตะปู ตอกลงไปครับ สองดอกเลยครับ ซ้ายขวา อ่า มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ห้าสิบวัดระยะ หาเกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ กด กดตัวกงใส่บั้งไฟนะครับ เอาเอาไม้บรรทัดมาแทงเบิ่งว่า ยาวเท่าใดนะครับ แต่ละฝั่งเราก็แบ่งให้เท่ากันครับ เราก็มาร์กไว้ครับผม มาร์กข้างๆ บั้งไฟสองข้างเลยครับ มาร์กใส่กับกงบั้งไฟนะครับ เสร็จแล้วเราสิเอาเทปมาพันสัก สองรอบนะครับ กันกงแตกนะครับ พันไว้จักสองรอบ กงแตกเราก็พันไว้จักสองรอบ เสร็จแล้วเราก็ตะปู มาตอกครับผม ปูมาตอก ฝั่งที่มากสิอยู่ฝั่งข้างเทิงนี่นะครับฝั่งที่เราสิจุด เวลาเราเวียงอันนี้เส้นตรงสิเวียงไปจั่งซี้ครับเวียงไปข้างหน้า เราก็มาหา เส้นกลางของบั้งไฟนะครับ เราก็ตั้งบั้งไฟให้ตรง หาของมีคมนะครับขูดเทิงสัน ที่ได้เส้นกลางของบั้งไฟนะครับ อันนี้เราจะมาหาตำแหน่งกลางนะครับ ผ่ากลางเลยล่ะ เดี๋ยวเราขีดเส้น มันต้องสิขีดแค่ข้างเทิง สิขีดแค่ข้างเทิงนี่แหละครับ เราก็วัด แบ่งครึ่งกลางของบั้งไฟนะครับจากนี้มานี่นะครับเราก็แบ่งครึ่งกัน ยี่สิบ ยี่สิบเส้นก็สิอยู่ที่สิบเส้นนะครับ ครึ่งกลาง ตำแหน่งเราขีดนะครับ นี่ครับเส้นครึ่งกลางสิอยู่นี่นะครับ เส้นครึ่งกลาง เราสิวัด จากเส้นครึ่งกลางขึ้นยับมาข้างเทิงอีกนะครับยับมาข้างเทิงนี่ฝั่งที่เราสิจุดนี่ หนึ่งเส้นนะครับ ยับมา ยับมาหนึ่งเส้นนะครับนี่สิเป็น ตำแหน่งจุดแล้วครับผมนี่ ตำแหน่งที่เราสิจุดนะครับ คันเว้าง่ายๆฝั่งหนึ่งก็ยาวเก้าเส้นนะครับฝั่งหนึ่งก็ยาวสิบเอ็ดเส้นนะครับเว้าง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับ เราสิจับจุดอย่างนี้แม่นบ่ครับ เราสิเจาะรูจุดนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ โดยที่เราวัดจาก เส้นกลางนะครับเส้นกลางที่เราขีดผ่ากลางนะครับ ออกมาจาก ห้ามิลนะครับ ห้าหรือหกมิลนะครับ อ่า มาได้แล้ว เอาเสียตะปู ตอกน้ำหูครับ นี่ครับ นี่คือองศา เฮาวางตรงไปแล้วตะปูมันเอียงสิเนาะนี่คือองศา องศาที่เฮาเฉียงนะครับ แล้วเฮาเจาะรูเลยครับ ตรวจความเรียบร้อยเทื่อหนึ่งก่อนเฮาสิเจาะรูติดตั้งแล้วเฮาก็เจาะเลยครับบัดนี้ เจาะพอจะฮอดมือนะครับ ใส่ชนวนนะครับ นะฮะหัวชนวน ใส่เข้าไปในหู อ่านี่ครับ ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจุดได้เลยนะครับผมเวลาจุดเราก็เวียงไปข้างหน้าจังซี่แหละครับ ครับสามบัง พุ่นละจะเข้าไปพบพ้อกันตอนจุดนะครับผม อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซียนตองนำครับ พบพ้อกันพุ่นละ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ